สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้ตรงกับวันอังคารที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันนี้มาเรียนเล่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วันก่อนนักเรียนได้ทำการบ้านอันนี้ส่งครูเพนแล้วใช่ไหมคะ เด็กบางคนน่ารักมากเลยได้ส่งวิดีโอนะคะ แต่ก็มีบางคนยังไม่ส่งครูเพนนะคะครูเพนคอยอยู่นะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียน หน้านี้ นะคะ นักเรียนเปิดหนังสือพร้อมครูเพนได้เลยนะ เราควรดูแลรักษาจมูกอย่างไรนะคะ จมูกของเราใช้หายใจและดมกลิ่นสิ่งต่างๆ เราควรดูแลรักษาจมูกให้ดีใช่ไหมคะ มาดูรูปภาพนี้ นะคะ นักเรียน นะคะ ไปโรงเรียนหรือกลับบ้าน ข้ามเดินทางมาลายกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ แต่ก็มีรถเนี่ยปล่อยควันพิษออกมาใช่ไหมลูกดำเลย นักเรียนทำอย่างไรดีเนาะในการที่จะไม่ให้ควันพิษเข้าจมูกนะลูก อย่างรูปที่หนึ่ง นักเรียนใช้อะไรผ้าปิดปากนะคะ รูปที่สองนักเรียนใช้อะไร ใช้ถุงมือปิดปากใช่หรือเปล่า รูปที่สามใช้แว่นตานะลูกปิดจมูกได้ไหม รูปที่สี่ผ้าเช็ดหน้า นะคะ นักเรียนใช้อะไรในการปิดจมูกนะคะคำสั่งนี้บอกว่าให้นักเรียนระบายสี สิ่งที่ใช้ป้องกันฝุ่นนะคะ นักเรียนระบายสีมาคะ แว่นตาปิดได้ไหม ได้ไม่ได้คะ ไม่ได้เราไม่ระบาย ผ้าปิดปาก ปิดจมูกได้ไหม ได้นักเรียนก็ระบายมานะคะ ถุงมือปิดได้ไหม ปิดไม่ได้นะคะ ไม่ต้องระบายผ้าปิดปากเนี่ยผ้าปิดจมูกได้ไหม ปิดได้นักเรียนระบายมาทั้งหมดระบายกี่รูปคะ1รูป2รูประบายนะคะ นักเรียนใช้สีไม้นะลูก ใช้สีไม้ระบายสีมานะคะ สวยๆนะคะ มาหน้าที่สอง รูปนี้จะมีหน้าอยู่3หน้านะคะ หน้าที่1หน้าเด็กดีใจนะคะ ยิ้ม หน้าที่2เด็กเสียใจเลยเห็นไหมหน้าก็มีน้ำตาไหลออกมา หน้าที่3โกรธและหน้าจะบึ้งหน่อยนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ใช้ดินสอวาดรูปใบหน้าแสดงอารมณ์ความรู้สึกของเด็กๆในขณะนี้ ว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรตอนนี้ นักเรียนก็ใช้ดินสอนะลูก มาวาดรูปในหน้าตรงนี้ นักเรียนชอบหน้าไหน นักเรียนก็วาดมาในนี้ นะคะ นักเรียนวาดเองนะลูก และแต่นักเรียนจะวาดมา วาดไม่สวยไม่เป็นไรนะคะคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องจับมือนะคะ ให้นักเรียนทำเองเป็นอยากดูพัฒนาการของเด็กนะคะ นักเรียนชอบหน้าไหนวาดมาตามอารมณ์นี้นะคะ อย่าลืมส่งการบ้านด้วยนะคะลูก คนไหนที่ยังไม่ส่งครูเพนยังดูอยู่นะลูกว่าคนไหนไม่ส่งนะคะ วันนี้อย่าลืมนะคะ นักเรียนทำการบ้านส่งครูเพนสองหน้านี้นะคะ วันนี้นักเรียนอย่าลืมไปทำนะคะ ส่งครูเพนด้วยครูเพนคอยอยู่นะคะ